ถือเป็นความสำเร็จของรัฐบาลไทยนะคะที่สามารถประสานกับทางการดูไบแล้วจับกุมนายชนินทร์ เย็นสุดใจเป็นทั้งผู้บริหารของ STARK แล้วก็เป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตหุ้นกู้ STARK ด้วยล่าสุดเตรียมส่งฟ้องศาลแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษควบคุมตัวนายชนินทร์ เย็นสุดใจผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีทุจริตหุ้นกู้ STARK เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิก่อนพาขึ้นรถไปสอบปากคำที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ คดีหุ้น STARK นี่พบว่ามีการตกแต่งบัญชีและงบการเงินและฐานฉ้อโกงประชาชนได้รับความเสียหายกว่า 15,000 ล้านบาทที่ผ่านมา DSI สั่งฟ้องผู้ต้องหารวมทั้งหมด 11 คนหนึ่งในนั้นคือนายชนินทร์แต่ว่านายชนินทร์หลบหนีออกนอกประเทศก่อนที่จะได้รับการประสานจากทางการสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ว่าได้เข้าควบคุมตัวนายชนินทร์ตามการร้องขอของรัฐบาลไทยเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา
เรื่องนี้มีการสื่อสารออกมาจากทนายความของนายชนินทร์นะครับชื่อนายเรืองศักดิ์สุขเสียงศรี ทนายความของนายชนินทร์บอกว่าการเดินทางกลับมาครั้งนี้เพราะนายชนินทร์อยากจะกลับบ้าน
ค่ะ
จึงประสานกลับมาสู้คดีไม่ใช่การจับกุม และนายชนินทร์เองก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับก่อนที่นายชนินทร์จะหนีออกไปต่างประเทศนั้นเขาบอกว่าครอบครัวของเขาเคย บอกกับเขาว่านายชนินทร์ถูกคุกคามและทำให้อยู่ในประเทศไทยไม่ได้จึงต้องหลบหนีออกนอกประเทศครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นกู้
ค่ะ
STARK นอกจากนี้ยังทราบว่านายชนินทร์ได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมกับ DSI และอัยการ แล้วก็มีการชี้แจงในรายละเอียดข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับทั้งเส้นทางการเงินทั้งข้อมูลต่างๆแต่ DSI และอัยการบอกว่าจะรับเรื่องไว้เฉยๆแต่ไม่รับพิจารณาเพราะตัวผู้ต้องหาไม่ได้มายื่นด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อประกันตัวนะครับยอมรับว่ายังไม่ได้มีการเตรียมเอาไว้แต่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบหากศาลไม่ให้ประกันตัวก็จะยอมรับสภาพครับ
เขามาวันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าออกข่าวให้สัมภาษณ์กันว่าเป็นการจับกุมตัวคุณชนินมา แต่ผมรู้ว่าคุณชนินเนี่ยต้องการกลับบ้าน นะฮะน่าจะเป็นข้อตกเพราะผมรู้ว่าที่ดูไบเนี่ยนักโทษหนีคดีอยู่เยอะถ้าดีไอหรือตำรวจเราจะไปจับเนี่ยคงจะจับได้ทั้งนั้นแหละนะแต่นี่ถ้าเขาคิดจะหนีไม่กลับบ้านนะก็คงจับเขาที่ดูไบไม่ได้หรอกครับ
แสดงว่าการติดต่อขอมอบตัวกับทางตำรวจดูไบหรือเปล่าฮะ
ผมน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะเขาอยากกลับมาสู้คดี
คือทนายความของคุณชนินเนี่ยให้การแบบนั้นว่าคุณชนินต้องการจะกลับบ้านมาสู้คดีแต่ว่านายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าการจับกุมนายชนินเกิดจากทางการไทยและ DSI ประสานกับทางการสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE เพื่อขอให้ส่งตัวผู้ต้องหาตามหมายจับคนดังกล่าวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยโดยได้เดินทางมาถึงช่วงเช้าของวันนี้และนี่ถือเป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่สามารถประสานความร่วมมือกับทางการดูไบเพื่อนำตัวผู้ต้องหาตามหมายจับกลับมาดำเนินคดีได้ ซึ่งดำเนินการในรูปแบบภารกิจลับมาตั้งแต่สมัยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้ว เนื่องจากเป็นคดีที่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของระบบเศรษฐกิจและตลาดทุนไทย สำหรับการติดตามตัวนายชนินทร์ซึ่งหลบหนีไปเป็นเวลา 8 เดือน เจ้าหน้าที่มีการสืบสวนนะคะ จนเมื่อทราบว่าอยู่ที่ดูไบก็มีการประสานกับทางการดูไบทันที กระทั่งมีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้ ซึ่งการคุยกันในเบื้องต้นกับนายชนินทร์มีการร้องขอความเป็นธรรม โดยกังวลเรื่องของความปลอดภัย เพราะนายชนินทร์เนี่ยเขาอ้างว่าตัวเขาโดนคุกคาม ทางด้านรักษาการอธิบดี DSI บอกว่ากระบวนการหลังจากนี้ก็คือการนำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินการสอบสวนที่ DSI แล้วก็แจ้งสิทธิ์ต่างๆ ก่อนที่จะพิมพ์ลายนิ้วมือ และควบคุมตัวเอาไว้ก่อน เพื่อส่งต่อให้กับอัยการในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ โดยนายชนินทร์จะได้รับการประกันตัวหรือไม่นั้นเป็นอำนาจของศาลค่ะ